สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ยายตุ๋ยจะพามาดูองุ่น องุ่นเริ่มดำแล้วนะคะในสวนยายตุ๋ย เริ่มดำเริ่มดำเริ่มดำ ไหนนะลองชิมดูสิ มันหวานนะ ยายตุ๋ยชอบ ชอบมาดูดกิน องุ่น <laughs> นี่ เยอะเลยพี่น้องเยอะเลย ตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วแหละพี่น้อง หมดแล้วก็มีองุ่นนี่แหละ อืม เอาไปทำเป็นน้ำองุ่นก็อร่อยนะคะเนี่ย ปีที่แล้วไม่ได้กินสักลูกปีที่แล้ว ปีนี้เดี๋ยวจะลอง จะเอาไปทำเป็นน้ำองุ่น เอาไปคั้นเอาแต่น้ำ อือหือ ไอ้พวกที่อยู่บน พวกที่อยู่บนต้นไม้อ่ะ มันก็เยอะนะคะนู่นเต็มเลย ยังไม่สุก รอไว้ให้นกกิน ส่วนไอ้เจ้าราสเบอร์รี่นี่ก็ อุ้ยมันแห้งเหลือเกิน มันหมดลูกแล้วนะคะเดี๋ยวต้องมาตัดต้นมัน ต้องตัดต้นมันทิ้งเอาไว้ เหลือ ต้นอ่อนมันไว้ ดูพวงนี้ใหญ่ องุ่นพวงเบ้อเลยพี่น้อง อืม ยืนกินองุ่นก่อนพี่น้อง อืมแมงมุมก็เยอะ อันนี้เป็นเป็นเถาใหม่ เถาใหม่ก็ให้ผลผลิตนะคะอันเนี้ย เถานี้เป็นเถา ของปีนี้เลยนะคะ ยายตุ๋ยลากมาไว้ฝั่งนี้ นี่ มีกี่พวงกี่พวงยายตุ๋ยก็เก็บเอาไว้หมดเนี่ย <laughs> เก็บไว้หมดเลย อืม สะระแหน่ก็ยาว สูงท่วม ถึงเอวยายตุ๋ยเลยนี่ ไม่ได้มาตัด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวนตอนนี้ก็คือ เละเทะแล้วพี่น้องเพราะว่า ยายตุ๋ยปล่อย ทิ้งปล่อยขว้างเลย ไม่มาดู ไม่ดูดำดูแดงเลยตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ยเห็นอะไรแวบแวบ <laughs> เห็นอะไรแวบแวบแดงๆไหนดูสิ อ๋อ นี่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  มีอยู่ลูกหนึ่ง นี่ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่
In a town called
อืม หวาน อืม มีหลายลูกอยู่ มีหลายลูกอยู่
So serene. She tends to her garden
อันนี้สะระแหน่ที่ยายตุ๋ยตัดไปมันก็ยังแตกขึ้นมาใหม่อยู่นะพี่น้องเนี่ย นี่ถ้าตัดตัดอยู่เรื่อยๆมันก็ขึ้นเรื่อยๆ แต่ยายตุ๋ยก็ไม่ได้มาตัดมันอะดู ยาวเป็นป่าเลยพี่น้องดู เป็นป่าเลย นี่นี่พี่น้องเห็นไหมไอตัวแมลงนี่ แมลงตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ นี่ ที่มันชอบกัดไอ้ตุ๋ยอะเห็นไหมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยที่บินอยู่เนี่ย ดูผักยายตุ๋ยเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง ไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดอะไรเหี่ยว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  เหี่ยวหมดทุกอย่าง ดอกไม้สวย เอาน้ำมารดดอกไม้ให้แม่หน่อยเร็ว เอาน้ำมารดให้หน่อย นี่ ดอกไม้กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า งามงาม เดี๋ยวไอ้นี่ก็จะสุกแล้วนี่ ปีที่แล้วที่ยายตุ๋ยเอ่อเอาเมล็ดออกตากแห้งเอาไว้ ก็เอามาทำไอ้นี่ มาทำเป็น ต้มเอาน้ำมันอะพี่น้องจ๋าออกเป็นสีส้มสวย สีมันสีส้ม
สีสี
ขอตัวเก็บผักสะระแหน่ก่อนนะคะ ตอนนี้ที่ผับเขาก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องใส่ดนตรี ใส่เสียงเพลงเข้าไปไปกลบเสียงดนตรีของชาวบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ